อืม พี่สาว เชนเซียน พี่สาวออกไปข้างนอกสักพักนะ ถ้านายตื่นแล้วก็ดื่มนมให้หมด แล้วเป็นเด็กดีรอพี่สาวกลับมานะ สถานที่รับสมัครของกองถ่ายละคร เฟิ่งหวง จุดรับสมัคร คนเยอะขนาดนี้เลย เธอก็มาสมัครเป็นตัวประกอบอย่างนั้นแล้ว สวยจังอะจะเป็นไปได้ยังไง แค่ดูรู้แล้วว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ทั้งสวยและรวยอ่ะ ไฮก็สวย เธอมาหาคนอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ ฉันมาสมัครงานเป็นสตั๊ดหญิงค่ะ สตั๊ดหญิงอย่างนั้นเหรอ อยู่ด้านนั้นน่ะ ขอบคุณค่ะ สวยขนาดนั้นจะมาสมัครเป็นสตั๊ดหญิงเนี่ยนะ น่าเสียดายเกินไปแล้ว ผู้กำกับยางครับ คนนี้ก็ไม่ได้เหรอครับ ไม่ได้ คุณภาพแบบนี้คู่ควรมาที่ของฉันหรือไงผู้กำกับยางตั้งเงื่อนไขสูงเกินไปแล้วอ่ะ ปัจจุบันจะไปมีสตาร์ทหญิงแบบนี้ได้ยังไงกันอ่ะ แค่ทำท่าทางได้นิดหน่อยก็ไม่เลวแล้ว สวัสดีค่ะ ขอถามหน่อยนะคะที่นี่รับสมัครสตาร์ทหญิงศิลปะการต่อสู้หรือเปล่าคะ เอ่อใช่ครับ ผู้หญิงที่สวยมากขนาดนี้แต่มาเป็นสตั๊ดหญิงศิลปะต่อสู้นี่นะ ลูกสาวเศรษฐีบ้านไหนกันที่คิดจะมาไล่ตามความฝันในแวดวงบันเทิงอะนะ สัตว์หญิงศิลปะการต่อสู้ต้องมีพื้นฐานในศิลปะการต่อสู้ด้วยสาวน้อยเธอ ที่นี่ไม่ใช่สถานที่ที่ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเธอจะมาก่อกวนได้ ก่อกวนอย่างนั้นเหรอคะผู้กำกับล้วนชอบตัดสินคนจากรูปร่างหน้าตาอย่างนั้นเหรอ เธอ เธอคิดจะทำอะไรนะ ว้าว เป็นไงบ้างคะ ได้หรือเปล่า โอ้ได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 ้แน่นอน มามามารับนี่ไว้นี่ก็คือแบบฟอร์มเอ่อลงทะเบียนสตาร์ทหญิงศิลปะการต่อสู้เออใช่ไม่หนู เธอชื่ออะไรนะผู้กำกับจางรักษากิริยาท่าทางด้วยครับ มีบริษัทที่เซ็นสัญญาหรือยังหรือต้องการร่วมงานกับฉันระยะยาวไหม ในเมื่อคุณบอกว่าได้ ถ้างั้นฉันจะเริ่มรายงานตัวในวันพรุ่งนี้นะคะ หวังว่าพวกเราจะร่วมมือกันอย่างราบรื่นนะคะ โอ้ได้เลยได้เลย ขอให้ร่วมมือกันอย่างราบรื่นนะ ผู้กำกับพลิกแพงได้เก่งขนาดนี้เชียว ฟ้าผ่า กลางวันแสกๆนั่นน่ะสิคนอย่างฉันจะไปคาดหวังความอบอุ่นจากคนอื่นได้ยังไง แต่แล้วทำไมต้องให้ความหวังฉันและทำให้ฉันผิดหวังด้วยล่ะ รู้สึกถูกคนทั้งโลกทอดทิ้งเซียนเซียนฉันกลับมาแล้ว พี่สาวพี่เซียนเซียนเกิดอะไรขึ้น ผมคิดว่าพี่ไม่ต้องการผมแล้ว คิดไม่ถึงเลยว่าแค่ออกไปเพียงชั่วครู่จะทำให้เขาไม่สบายใจขนาดนี้ พี่สาวไม่มีทางไม่ต้องการนายนะวางใจเถอะพี่สาวไม่มีวันทิ้งเซียนเซียนตลอดไป ครับ พี่ออกไปหางานทำนะ หางานเหรอครับ ใช่จ้ะต่อไปเมื่อพี่ไปทำงาน เซียนเซียนจะต้องอยู่บ้านคนเดียว แต่ว่าพี่จะรีบกลับบ้านโดยเร็วที่สุดนะ ครับผมจะอยู่บ้านเป็นเด็กดีอยู่ที่บ้านรอพี่สาวกลับมานะครับ วันถัดไป ผมจะเป็นเด็กดีรอพี่สาวอยู่ที่บ้านครับ <laughs> ก็ได้ไปกับพี่แล้วกันนะระหว่างทางก็อย่าดื้อนะครับผม ห้องแต่งตัวสตูดิโอ คุณลูกเธอมาแล้วพวกเรามาแต่งหน้าทำผมกันก่อนเถอะค่ะ เซียนเซียนเป็นเด็กดีนั่งรอพี่อยู่ที่นี่นะครับ นี่คือน้องชายของเธอเหรอ ใช่ค่ะ ฉันไม่กล้าปล่อยที่บ้านคนเดียว ก็เลยพาเขามาด้วยนะครับเขาไม่สร้างปัญหาแน่นอน น้องชายเธอน่ารักมากเหมือนกันนะดีเลยพวกเราละขาดเพื่อนนักเรียนวัยเด็กอยู่คนหนึ่งพอดี สามารถให้น้องชายเธอมาทดลองได้นะ ขอบคุณค่ะแต่ไม่เป็นไรก็ได้งั้นฉันไปเคลียร์งานก่อน ถ้าเล่นเป็นเพื่อนนักเรียนวัยเด็กจะได้รับค่าจ้างใช่ไหม ฉันอยากช่วยพี่สาวพี่ผมอยากลองนะครับ เชียนเชียนการถ่ายละครไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกนะเป็นเด็กดีรอพี่อยู่ที่นี่ดีกว่านะ พี่สาวพวกเราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันไม่ใช่หรอ ดังนั้นผมก็อยากช่วยด้วยเหมือนกันนะ ผมไม่อยากให้พี่ต้องเหน็ดเหนื่อยอยู่คนเดียวนี่ครับ เซียนเซียน เด็กคนนี้ช่างรู้เหตุรู้ผลจริงๆยากมากเลยนะที่น้องชายตัวน้อยจะสนใจไม่งั้นให้เขาทดลองดูก่อนดีไหม อีกอย่างตัวละครนี้ก็ไม่เหนื่อยมากด้วย หลังจากถูกนางเอกช่วยเหลือเขาก็จะติดตามนางเอกอยู่ข้างกายเหมือนเป็น background เฉยๆเท่านั้นนะ บทไม่หนักมากวางใจเถอะนะ ค่ะถ้าอย่างนั้นก็ใช้ว่าจะไม่ได้ ผมอยาก ผมทำได้นะครับผมอยากทำอ่ะ เยี่ยมมาก ก็ได้ในเมื่อเซียนเซียนชอบงั้นก็ไปทำเถอะจ้ะ แต่ว่าต้องระวังอย่าฝืนตัวเองเกินไปนะ ครับดีจังเลยได้ทำงานด้วยกันกับพี่สาวแล้วไปกันเถอะเดี๋ยวฉันจะพานายไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ครับ ลู่หวินซีกับเซี่ยเฉิงมาแล้ว รีบไปเตรียมตัวให้พร้อม ลู่หวินซีอย่างนั้นเหรอ ลำบากทุกคนแล้ว ตึ้ง โพสต์ พบกับตัวละครหลักเนื้อเรื่องดั้งเดิมถูกปลดล็อก ในที่สุดก็มาแล้วใช่ไหม